สวัสดีครับทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศสวนสวยนะครับ ที่นี่คือฮักโฮม ณ ปากช่องนะครับ จะพามาชมดูว่าที่บ้านมี ต้นไม้อะไรบ้าง มีดอกไม้อะไรบ้างนะครับจำได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ เป็น ที่พักในสวนสวยนะครับ ไปดูกันนะครับว่าต้นไม้งามขนาดไหน เดี๋ยวตามไปดูเลย เหมือนนกน้อยเลยนะครับ นกน้อย บรรยากาศถ่ายจากบนร้านกาแฟนะครับ หรือว่าบ้านชมดาวนะครับ มองขึ้นไปเราจะเห็นอุทยานแห่งชาติ KhaoYai อยู่ด้านหลังนะครับ อุทยานแห่งชาติ KhaoYai ประมาณกม.3 แถวแมคโครนะครับ ด้านหลังตรงนี้เนาะ ต้นไม้นี้จำชื่อไม่ได้นะครับ แต่เป็นต้นไม้ นำเข้าจากออสเตรเลียนะครับเขาจะมีดอกสีแดงเป็นพวงสวยมากนะครับ ทำช่อให้เขาโผล่ทะลุหลังคาขึ้นมา เราต้องการให้เขาเป็นต้นใหญ่แล้วก็ทำพื้นที่เผื่อไว้นะครับโผล่หลังคาขึ้นมา เรียกว่าต้นไม้ ชื่อยาวมากเป็นชื่อฝรั่งจำไม่ได้ แต่รู้แต่ว่าเป็นต้นไม้นำเข้าจากออสเตรเลีย สนฉัตรครับสนฉัตร โผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับเห็นสนฉัตรอย่างงามเลยนะครับ อันนี้นกน้อยนะครับ นกน้อยเป็นไม้มงคลเช่นกันครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายพื้นที่ประมาณ4ไร่นะครับ จะเป็นมะยงชิดครับ มะยงชิดจะออกดอกเก็บผลผลิตขายได้ในช่วงประมาณ เดือนมีนา นะครับ ปลายกุมภาหรือทั้งเดือนมีนาทั้งเดือน4สัปดาห์ แล้วก็ต้นเดือนเมษายนนะครับ ประมาณ 4-5 สัปดาห์ผลผลิตขายได้นะครับ ดูตรงนี้นะครับสวนตรงนี้สวนตรงนี้ อันนี้จากระเบียงนะครับ เก็บเก้าอี้ไว้นะครับ ช่วงนี้ ระเบียงตรงนี้ดู เป็นสนามหญ้าไว้จัดงานเลี้ยงได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ เป็นบ้านแฝดชื่อว่า คิดถึงและที่บ้านห่วงใยนะครับ แล้วก็มีสวนสัตว์อยู่เนาะ ฝั่งทางขวามือ ฝั่งทางขวามือ ทางขวามือก็จะเป็นเรือนรับรองนะครับ เป็นเรือนแถว6ห้องนะครับ6ยูนิตเนาะ สามารถมาพักผ่อนได้นะครับ ดูข้างหลังครับ ข้างหลัง เขาใหญ่สวยงามนะครับ อุทยานแห่งชาติ KhaoYai ดู อุทยานแห่งชาติ KhaoYai นะครับ ดูตะวันตกดินที่นี่สวยมากนะครับ เนาะ ร่มรื่นพื้นที่สีเขียวจริงๆครับพื้นที่สีเขียวจริงๆ สุดท้ายนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ทิดแดนบ้านทุ่งนะครับเนาะ อันนี้คือบ้านทุ่งบ้านสวนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า Subscribe โปรดกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย